สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบในช่วงแรงของมือวันที่15เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2567ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากพ่อ FC สระบุรีนะคะพี่น้องคะคุณพ่อเล่า วางแนวทางงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดนี้เป็นงวดแรก แนวทางของคุณพ่อ FC สระบุรีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันอาจารย์คะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าโอ้โห
เบิ่งรวย
ดีใจดีใจได้อาจารย์โทรมาหามื้อนี้ พอดี อันนี้พอดีจอดรถพอดีอาจารย์โทรมา
เออ
จ้า
โอเค
อาจารย์มาว่าอันแนวทางละไอ้ไทยบ่คะมื้อนี้
ว่างไทย
อันไทย
เอาลองเบิ่ง
อันเขามาจังหวัดแล้วก็อาจารย์ขอถามให้ฝาก FC กันเด้อค่ะ
แต่ก่อนมันก็บ่เข้าดอกนี่สูตรนี่เพิ่งได้มาใหม่ๆก็เลยมันถ้าเข้านี่ละงวดสองสิเข้าบ่
อืม คือวังหนึ่งเขาแล้ววังหนึ่งเขาตัวใดคะอาจารย์
เพราะว่า วันหนึ่งมันเข้าว่าบ่เข้ากันมันบอกได้04เนาะก็เริ่มกัน
ค่ะ
ก็ว่าสิกันอยู่คันท้ายก็ว่ากันเนี่ย เรียกสองตัวบนนี่มันเรื่องที่กัน044เป็นว่าอะไรตัวกันมันน่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ากัน ก็เลยว่า มันสิบ่เบิ่นน่ะนะก็คิดไว้อยู่ว่าเลขปีนี้คือบ่เบิ่นจักเที่ยก็คิดว่าอยู่
โอ
วัน้นี้มันวันนี้มันว่าเบิ่นบัดนี้ มันเลยโค้งมันออกไปว่าง่าย
อืม
04มันบ่หยุดตัวแค่04มันเป็น044 มันก็เลยโค้งมันเลยโค้ง
ค่ะ โอ้แต่ว่าในสูตรของอาจารย์มีบ่งวดวังหนึ่ง044นี่ค่ะ
มันบ่มีแล้วก็มีแต่แค่04
โอ้มี04
เออ
เออค่ะค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งก็กันได้อยู่ตัวอื่นน่ะแต่
อืม
งวดทุกงวดมาก
ค่ะ
แต่มันมีงวดออก ปีนี่ล่ะมันบ่ได้กัน
ค่ะ โอ้ได้ค่ะอาจารย์
แต่ว่าเอาไหม
ค่ะได้ค่ะ
เขาออกบ่เท่า เขาออกบ่เท่าหรอกเนาะ
แม่นโอ้ยออกบ่แล้ว บ่รู้สิเซายามใดล่ะอาจารย์ออกตลอด <laughs> ค่ะ
เออเอา
เอาพร้อมแล้วเด้ออาจารย์คะ
งวดนี้ มาว่าง พ่อก็ได้พ่อนั่นล่ะดีกว่าอาจารย์เพราะว่ามันบ่ทันได้เก่ง
โอ้ได้ค่ะก็ซั่นอันย่านว่าเอิ้นพ่อย่านว่าเฒ่าโพดหั้นนะก็เลยบ่กล้าซั้นดีค่ะ
ไม่ บ่เฒ่าเด้บ่เฒ่าอยู่เด้
<laughs>
67 ปีแล้วแม่
โอ้บ่ทันได้เฒ่าดอกปานนั้นก็ได้ก็ยังวัยรุ่นอยู่หนุ่มๆอยู่เดะ
เฒ่าแล้วเขียนไปก็ยากไปทำงานก็ยากทำงานมันถูกกำลัง
เออค่ะค่ะ
เอามาเขาเรียง
จ้ะได้ค่ะ
แนวทางบน
ค่ะ
มี4กับ9
แนวทางบนนี้มี4กับ9นะคะอันนี้เป็นตัววิ่งเนาะค่ะ
เป็นตัววิ่งเรียกว่าเด่น4
จ้ะ เด่น4ค่ะ
เด่น4ให้มาจับคู่
ค่ะ
49
4 9ค่ะ
04
0 4ค่ะ
41
4 1ค่ะ
64
6 4ค่ะ
มีสี่หางเด้อ
จ้า
คันบ่นั่นก็จะกันไปนำแน่กันลาง
กันล่างค่ะ
เป็นตัว
โอ้
สามตัว
คือสุนนี่เป็นบนโดยเฉพาะแต่ว่าพ่อบอกว่าให้กันล่างไว้นำบัดนี้ค่ะ
ฉันก็เป็นบนโดยเฉพาะนะทุกครั้งมา
เออ จ้ะ
แต่ว่าค่าแต่มันลงลางมันบ่แน่เนาะ
จ้ะได้ค่ะ
มันบ่แน่นอน
ค่ะ
แล้วก็สามตัว
ค่ะ
6 4 9
6 4 9ค่ะ
6 0 4
6 0 4ค่ะ
แล้วก็6 4 1
6 4 1ค่ะ
สามหาง
จ้ะ
แล้วก็ ตัวกัน41นี่ กันไว้ถ้ามันอย่ามันเป็นชื่อ044งวดที่แล้วมา
จ้ะ
กันไว้411เด้อ
กัน4 1 1ค่ะ
ถ้ามันออกตัวกลับมันก็จะออกไป144มันจะออกว่าตัวเก่า
กับว่าแน่ดีค่ะ
เอาลงไปโหลดเนาะ
ค่ะ
ลงไปโหลดเป็นตัวกันนี่สิดอก
เป็นตัวกันคือ411กับ144นะคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็สองตัวนี่ เด่น ให้เน้นไปที่0 4
จ้า
4 1
ค่ะ
สองหาง
ค่ะ
แล้วก็ ล่างนี่ขอลงมาเป็นลางตัวหนึ่ง
ค่ะ
หางหนึ่งไปกลับไปละ ลางที่หนึ่งเด้อ
ล่าง41ไปกลับนะคะตัวนี้
41กับ11
41กับ11ค่ะ
11บ่กลับไปหรอก
<laughs>
<laughs> 11เออตอนนี้ล่ะ
โอ้แต่ว่า11ถ้ากลับนี่ก็สิเป็น12ก็ได้ดิบางคนเพิ่นสิกลับน่ะสิเป็นจังซี่ แล้วแต่เพิ่นแต่ว่านี่บ่กลับเนาะค่ะ11
คือว่าก็สิว่า11นี่ ค่ามันออก41 14เป็นว่า
ค่ะ
ค่ามันเป็นมันฝันเห็นเด็กน้อยสองคนแหม
โอ้
เด็กน้อยสองคนมันอยู่เทิงเฮียนบัดนี้ มันสิลงบันไดมันสิลงมาล่างสิล่ะมัน เลยมายืนอยู่ขั้นอยู่บันไดขั้นสุดท้ายถึงเฮียนนะ
จ้ะ ค่ะ
มันอยากลงมาจากถึงเฮียนนะมันมายืนอยู่ขั้นเทิงหมู่นะ
ค่ะ
ว่ามันสิลงมาล่างว่าซั่น
โอ
ก็เลยคิด้ว่า หามันฝันแม่นว่า
จ้ะ
ก็เลยคิดว่า11เนี่ยมันอย่ามันเป็นลางนะ
จ้ะ
นั่นล่ะ คันมันผีออกบนมันก็ต้องออกไป411ไปทีละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เป็นงวดแรกเบิ่งก่อนมันสิเข้าบ่
จ้ะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ลองเบิ่งคันบ่ลองก็บ่รู้ล่ะ
แม่นบ่ลองก็บ่รู้แล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่างวดที่แล้วนะโอ้ทุ่ม สุดเลยเจ็บเลย 04ทุ่มหนัก
ค่ะ
ทุ่มหนักตัวเดียวตัวนี้เด้งวดก่อนน่ะ
อืมค่ะ
งวดนี้นี่ก็มีสองตัวนี่ล่ะสองหางนี่ล่ะ
ค่ะ
04กับ41นี่ล่ะ
ค่ะ
เอามีซ้ำนี่เด้อ
จ้าโอเคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่โทรมามื้อนี้นะคะจังไดก็โชคดีนะคะ
ครับ ครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะพี่น้องคะ ชุดบนวิ่ง 4 กับ9เน้นที่ 4 ค่ะจับคู่ค่ะมี 4 9 0 4 4 1 6 4 6 4 9 6 0 4 6 4 1 1 4 4 4 1 1 นะคะลาง 4 1 แล้วก็11 นะคะ คุณพ่อเราก็เน้นให้ เน้นหลัก4นะคะ ชุดบนเน้น04 กับ 41เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ